ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ณิชา อวยพรหวานวันเกิดโตโน่ เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มโตโน่ภาคิน และนางเอกสาวณิชาณัฐณิชา เพราะแม้ว่าจะบอกว่าเป็นแค่พี่น้องกัน แต่การกระทำหลายๆอย่างก็ทำให้แฟนๆมั่นใจว่ามีอะไรพิเศษมากกว่าพี่น้องแน่นอน ที่ล่าสุดนั้นเมื่อวันเกิดหนุ่มโตโน่สาวณิชาก็ได้ออกมาโพสต์อวยพรวันเกิด ซึ่งต้องบอกเลยว่าพิเศษสุดๆ พอโพสต์ตั้งสองภาพ ภาพแรกเป็นภาพที่ทั้งคู่นั้นนั่งมองหน้ากัน พร้อมแคปชั่นว่า Happy Birthday และอีกภาพก็เป็นคำอวยพรยาวๆ จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ขอให้พี่พบเจอแต่สิ่งที่ดีในชีวิต มีความสุขในทุกๆวัน สุขภาพแข็งแรงแบบนี้ตลอดไป แบบเหนือมนุษย์ไปเลย ไม่ว่าจะตั้งใจทำอะไร ฝันอะไร ก็ขอให้ทำได้แบบที่หวัง มีเวลาคุณภาพให้ตัวเองเยอะๆด้วย แล้วก็เหมือนเดิม ยิ้มเยอะๆ ยิ้มเล็กๆน้อยๆในทุกๆวันก็แฮปปี้มากแล้ว